สวัสดีครับ วันนี้ จะพาไปตกปลาที่ คอเอนนะครับ ที่กระชังพาพรรคพวกไปตั้งหลายหลายคนนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า วันนี้ จะบันเทิงหรือเปล่า เพราะว่าไปทุกครั้งนี่ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ก็ พอได้นะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่ แต่ว่าอาทิตย์นี้ และคนก็เยอะด้วยนะครับ วันอาทิตย์นี้คนน่าจะเยอะ เพราะอาทิตย์ก่อนนี้ไปก็ เยอะครับ คนเยอะ แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะ โอเค ก็ได้มาถึงหมายแล้วนะครับ
ขี่รถเร็วแท้
นะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
น่ะโกโปเขา
งาน
เออจะพาเอา
ทีมงานครับทีมงานโกต๋องนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องโกตองพาเพื่อนเที่ยวขอมาแจมกับ
ช่อง โกต๋อง
PK Fishing นิดนึงนะครับ
ครับ
ยังไงก็ออมมือหน่อยนะครับท่านแก้วครับ
วันนี้ อ๋ออันนี้ต้องใช้ฝีมือครับไม่ใช้ อันนั้นนะครับ
ผมคุณใช้ฝีมือนะครับผมใช้เบ็ดนะครับ
ไม่ใช่
อย่าใช้เบ็ดนะครับ
<laughs> เหรอ
ให้ใช้มือนะครับคุณอะ
ผมใช้ฝีมือล้วนๆครับ ฝีมือล้วนๆวันนี้ช่องโกต๋องพาเพื่อนเที่ยวตอนนี้วันนี้โกต๋องเพื่อนพาเที่ยวครับวันนี้
โอ้วันนี้ชุดสวยเว้ย
มากับเพื่อนครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
ลืม เดี๋ยวมีของพี่ชายก็มีหลายเจ้ากินเพราะมัน
วันนี้มีขั้นสมพักมาเข้มเข้มเยอะขั้นสมพักฟังเสียงเราว่าเข้มหลายไปไหนเข้มเข้ม
พี่ไผละคัน
อัน
บ่
ตอนท่านสงสัยลืมล้างมือ
แม่นบ่
แม่น
สงสัย
ผมไป
คนได้ก็คนไปตั้งตรงนี้
มันรถเกลือควมบ่
ตัวยารถเหรอคะ เอาลงตรงนี้เลยเหรอ รถ นั่นน่ะตรงนี้ โน่นที่
ครับ
น้ำใสใส
บาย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 
ไปก่อนนะครับ
บายบาย
อ้าว
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ต่อยก่อนใช่ไหม โอเค
ปลาทรายเนี่ยจะมีเนาะมีไหม เนี่ยไม่ใช่ปลาทรายนี่ ปลาทรายไม่ได้ ปลาอะไรไม่รู้ เนี่ยปลาทรายนี่ นะ ปลาทราย ปลาอะไร เนี่ยปลาทราย โอ้ปลาอะไรยึดเก่งนะ ขึ้น น้ำขึ้นปลาขึ้น
สายไฟยังเข้ามาเลย
เห็นเลย
เข้าแล้ว
โอ้นี่น้ำขึ้นเร็วนะลูกแม่น้ำ
บรรยากาศธรรมชอบนะครับวันนี้ กระชังก็อยู่ไม่ไกลนะฮะกระชัง ตรงนี้เอง น่าจะประมาณจากฝั่งประมาณสัก100 เมตรได้
เนี่ยเราไปบ้านเมื่อกี้เนี่ย ลองไปดูนะ
เราก็ลงหมายเดิม
อะไรอะไร ลูกเขาได้
โอเคเราก็ได้มาถึงหมายแล้วนะฮะ เรานั่งโต๊ะโน้นก็ได้
ยังอยู่ที่นี่อีกสามอ่ะ ไหน เมื่อคืนมาตี 3
เมื่อคืนมีมาค้างคืนไหมครับ
ก็เนี่ยเพิ่งส่งผมเพิ่งส่งเสร็จเนี่ย
อ๋อเพิ่งส่งเสร็จ
เนี่ยแกว่านี่ยังเหลืออีกสามวะ
ส่งเสร็จก็เนี่ยนี่กลับมาแล้วก็เมื่อคืนตี 3ไปนู่นพาไปนู่น
แต่แกเอามาไปแล้วเขา
อ๋อ กี่คนนะครับ เมื่อคืนนี้กี่คน
ที่ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ยเป็น30
อุ้ย
เหรอ
เห็นเขาได้กันไหมลุง
พักแรมเลยเหรอ
เขาไม่ยังไม่ได้มาเน้นตกปลา
ใช่นั่นเลยมาเที่ยวใช่นั่นแกว่า
มาเที่ยวกันเนาะ มาเที่ยวกัน
อยู่กระตากระลนนู้น
โอ้ อะไรนะ ฮะ เข้ามากัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยังได้ยัง โอ้เต็มจังแล้ว งั้นกลับก่อนถ้างั้น
ตรงนี้เราหยุดอยู่ตรงนี้
ก็ดูบรรยากาศโดยรอบกระชังก่อนนะครับ หมายของเรา ไมโครเป็นไงมั่งไมโคร ยังไม่จับเลยเหรอ
ไม่จับเลย
อ๋อ จะมาก่อนนะ
ยังปล่อยยังไม่มา
ยังไม่มาเนาะ น้ำขึ้นน้ำลงนี่น้ำลง โอเคครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบกระชังก่อนนะครับ หมายของเรา ไมโครเป็นไงมั่งไมโคร
ยังไม่จับเลยฮะเดี๋ยวก่อน
ยังไม่จับเลยเหรอ
ไม่จับเลย
อ๋อ จะมาก่อนนะ
ยังปล่อยยังไม่มา
ยังไม่มาเนาะ น้ำขึ้นน้ำลงนี่น้ำลง โอเคครับ โอเคครับ ทีมงานก็มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยว มาอีกแล้วนะครับ ทีมงานเดิมครับ ทีมงานเดิม ทีมงานเดิมนะครับ มาแล้ว
วันนี้เอาเบ็ดพระมา ปราบเซียนนู้นเหรอ
เบ็ดพระมาด้วยนะครับวันนี้ โอ้มาแล้วตัวแรกแต้มแรก
อ้าวโยนไม่ไปค่ะ
แต้มแรกมาแล้วหนึ่งตัว
เป็ด
ใจงามๆ
กล้วยแดง
ปลาตัวเดียวกินสองอันเลยอ้าวปลาแป้นมาอีกแล้ว หนึ่งแต้ม วันนี้ได้กี่แต้มแล้วครับ
โอ้ย100 กว่าแต้มแล้วจ้ะ
โอ้นับหลายครั้งใช่ไหม นับ100 ครั้งใช่ไหม
หายไปหมด100 กว่าครั้งแล้ว
<laughs> วันนี้มาตกปลาหรือว่าไม่มาให้อาหารปลา โอ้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  โอ้
ตรงนี้ผมไม่ใส่ครับ
นั่นนั่น
เพราะว่าตัวใหญ่มาก
เหรอครับ
ครับ
เหรอครับ
เดี๋ยวมันหลุด
เหรอ ของใครฮะ
ผม
ที่เที่ยวไปของเอามาไว้เมื่อไหร่
ไม่รู้นะครับมาก่อนได้ก่อนครับตอนนี้ อย่าอนวัวผมนะครับช่อง PK ฟิชชิ่งครับ
เหรอครับเหรอครับ
ขอร้อง PK ฟิชชิ่งอย่าอนวัวนะครับอย่าอนวัว
โอ้ มาถึงก็มาอนวัวเขาเลยนะ
ครับ
คือ ที่มานี่มันก็คือไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ
ไม่ครับ
มาเอาของเพื่อน
ผมบอกแล้วเครื่องมือคุณระวังให้ดีแล้วกันนะครับผม
เอาละครับ สนุกครับสนุก
เป็นความดันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เอ้า ลืมปิดลอก
เย็นไหมอ่ะ
แต่อันนั้นก็กินได้
หนูบังแดดให้
เย่โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่
จะกินหมดไหมเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จะ กินหมดไหมเนี่ย
โอ้โห ตัวใหญ่เลย
ปล่อยไม่ได้ตัวใหญ่
ปล่อยมันไปลงในน้ำเถอะ จะกินหมดไหมเนี่ย
น้ำทะเลลดไปครึ่งศอก
ปลาตัวนั้นขึ้น
ปลาตัวนี้ขึ้น
ปลาตัวนี้ขึ้นน้ำ ท่วมท่าเลย ไปลูก
เว็บมานี่หน่อยเนี่ยเว็บมาทางตีนเออ ไม่ต้องดู
โอ้โหเอาแล้ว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  โน
ตัวเมื่อกี้ไหมน่ะ
ตัวที่ทิ้งไปเมื่อกี้นี่มั้งเนี่ย
คุ้น
ใหญ่เกิน ไป
เบ็ดข้าม
เงียบทั้งลมเงียบทั้งปลาเลยวันนี้แปลกๆ
มันร้อน
มันตอดเป็นนะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่
โอ้โหสายยันมาหลอกมาหลอนอีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยโยนแล้วเป้ามา
นี่สายยันนี่สายยัน
เจอพี่สายยันแล้วครับ
นี่แหละตัวนี้ตอนดึงวึดวึดวึดแล้วเหยื่อหมด
อืม โอ้ยรอดูตัวนี้
ของแกประเดิมก่อนทุกที
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
ปักเป้าอะดิ
โอ้ โห พี่เป้ามาแล้ว
เนี่ยมันกัด
โอ้ยใหญ่มาก
ยังเล็กเนี่ย
มันกัดของเราแล้วสงสัยไปหา
พี่เป้ามาแล้วโอ้โหปุ๊บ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 
น่ารักอ่ะ
ตาชาย ใช่
มันนั่นแหละไอ้พวก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันกัดของเราแล้วไปหาตาชาย
เนี่ย
เออ
สายยันมาหลอนอีกแล้วครับ
โอ้นู่นเลยกึกกึกกึก โอ้อยู่คอเลยครับ
เสียงลมแบบ
แหมไป
ต้องเอานิ้วแหย่ล้วงคอมันให้มันอ้วกออกมา
ใช่เปล่า
นี่ตัดเบ็ดเลยเหรอพี่
ใช่ อืม
ลีลามันเยอะ
โอ้
แต่พี่เป้าแล้วนะแก้วนะ
โอ้ย โอ้ย พี่แป้น
มันเยอะมัน
มา
น้ำ
ทางโน้นพี่เป้าทางนี้พี่แป้น อุ้ย ได้ไหม
ได้ ตัวใหญ่เว้ยเอาหลุด
เอาหลุดขาดไหม
โอ้
ขาดแล้วมั้ง เบาหวิวยัง
ขาด
นั่น เออ
อุ้ย มันดึงเยอะไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวต้องปลูกอีกแล้ว เอามาจัดการให้ ให้ตกไปดิอุ้ยหนักอย่างแรงเลยดึงไม่ขึ้นเลย มาเลยเรือนี่
อีกแล้วเข้าแล้วครับ
ได้ยัง
อีกหนึ่งตัวโอเค
ได้แล้วเหรอ
ใสงามๆ
ปลานี้มาแล้วมาแล้วปลานี้มาแล้ว
ได้แล้ว ออกแล้วออกแล้ว ออกอีกแล้วมาอีกแล้วเออ
หลุดเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุด
เอา ไหนไม่เห็นปลา
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ติดโกงเลย โอ้
เป็นตัวใหญ่เรือเยอะ แต่เนื้อได้แรง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เป็นโป่งมันตะเกียตะเกีย
เฮ้ยหลุดขาด ขาดหรือหลุด หลุด โอ้ย
โอ้โหตาชายโอเคดูไปตรงนู้นแล้ว
โอ้ยไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
ขาดเป้าขาด
โอ้ยไปโน่นแล้ว หลุดนี้ไปโน่นแล้ว
ขาดติดเป้า
นั่นถ้าปลานั่นเนี่ยตัวใหญ่นะแกเนาะ ถ้าปลานั่นเนี่ย มันจะดึงได้แรง ปลาดอกไม้ดึงร้อย
มาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้วลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่
โอ้โห
เนี่ยแต่ของหยด
กี่คันตูดนั่นเนี่ย
ข้างๆนี่ก็ มาจ้ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวปลาหนู เอายกมาเกเลยก็ยกมาเกดู
โอ้โอ้ อืม
อันนี้ก็สองอันเลย
เออ
โอ้ย
ปล่อยปลาปล่อย สวยนะถ้าเอาไปเลี้ยงนะ
เอา
ช่วงนี้มันไม่มีก่อนนะตก นั่นตัวใหญ่ยังไม่กินนู่น
โอ้พวกนี้ปลาการ์ตูนกินข้าว
ปล่อย
ไป ที่ชอบที่ชอบ
เอามาใส่
เองเอาตัวนี้